ตามเนื้อข่าวกันนะฮะ เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลา สิบห้านาฬิกานายสุจินต์พิทักษ์ อุปนายกสมาคมกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานมอบถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลให้กับนักกีฬาเยาวชนที่ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาวิ่งเปรี้ยวโครงการพัฒนากีฬาไทยจังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมครับพร้อมมีคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬร่วมเป็นสักขีพยานและก็ร่วมงานด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬและคณะคณะครูผู้ฝึกสอนเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันและก็ผู้ปกครองร่วมพิธีมอบรางวัลและก็ปิดการแข่งขันกีฬาณสนามฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมครับ การส่งเสริมและเป็นการกระตุ้นให้เด็กอยากเล่นและหันมาฝึกฝนอย่างจริงจังคุณผู้ชมครับนี่คือกีฬาวิ่งเปรี้ยวเบิ่งไปตามภาพนะครับแลนอ้อม
ป๊าดน้อย
แลนอ้อมมันหลักนี่นะฮะซึ่งการกีฬาแบ่งออกเป็นหลายประเภทของเยาวชนทั้งระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาแบ่งอายุนะครับไม่เกินแปดปีอายุไม่เกินสิบปีรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและก็รุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีซึ่งมีโรงเรียนต่างๆในจังหวัดบึงกาฬสนใจส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้าทีม
ๆป๊าดคือหลายทีมแถวบ่พี่ มาแต่ทางไหนแน่นอ
<laughs> ครับใช้สนามฟุตบอลโรงเรียนเป็นสนามการแข่งขันโดยมีพิธีเปิดในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งดรบุญมาพันดวงนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดนะครับการแข่งขันเป็นด้วยเป็นไปด้วยความสนุกสนานมาเป็นท่ามกลางกองเชียร์แต่ละทีมและกับผู้ปกครองที่ให้กำลังใจเสียงเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้าดังนะครับส่งเสริมส่งจิตใจให้นักกีฬาแต่ละทีมโดยในปีนี้จัดเป็นปีแรกของจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ป๊าดเทื่อแรกเลย
นะโดยอนุโลมให้เด็กซึ่งมีความถนัดแต่ละคนนะครับบางคนไม่ใส่รองเท้าเพราะไม่ถนัดอืม
อืม
วิ่งโดยไม่ใส่รองเท้าก็มีส่วนมากไม่ใส่รองเท้านะเพราะถือว่าเป็นความรวดเร็วและก็เด็กถนัดนะครับจึงอนุญาตให้เด็กไม่ใส่รองเท้าในการแข่งขันเพราะว่าเกรงว่าถ้าจะทำให้ช้าลงเพื่อการฝึกซ้อมเพื่อนะ
พูดนะโอ้ยซอยเท้าทีที
อืม ซึ่งการวิ่งแต่ละเที่ยวแต่ละที่ครับสร้างความนะครับสนุกสนานแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือเหตุให้เล็บหักเล็บฉีกเล็บแตกนะครับซึ่งจะต้องมีการวิ่งกันหลายรอบ
ป๊า ด ครับพื้นมันแข็งเนาะ
นะ แมนผู้แข่งขันแต่ละคนแทบจะเป็นลมกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับผู้ฝึกสอนต้องคอยเสิร์ฟน้ำพัดวี่ให้ยาดมแอมโมเนียยาดมยาหม่องพัดพีนกีฬาแบบเต็มที่ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากการแข่งขันสองวันที่ผ่านมานะฮะผู้ชนะรุ่นอายุไม่เกินแปดปีนะครับอันดับหนึ่งคือโรงเรียนบ้านนาสวรรค์ อ่าอายุบ่เกิน สิบ ปี ได้แก่โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย รุ่นอายุบ่เกิน สิบสอง ปี ก็คือโรงเรียนบ้านโนนสว่าง รุ่นอายุบ่เกิน สิบสี่ ปี ได้แก่โรงเรียนบ้านเหล่าคาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี อันดับหนึ่งก็คือโรงเรียนเหล่าคาม และก็รุ่นอายุบ่เกิน สิบแปด ปี อันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนพรเจริญวิทยา ทั้งหมดนี่นะครับคุณผู้ชมครับได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลเพื่อเป็นทุนการศึกษากลับบ้านไปด้วยความชื่นมื่นและก็ happy พร้อมตัวบาเบนเห็นว่าเนี่ย
โอ้
นี่ครับฝึกซ้อมแล้วก็มีการอะไรวะทั้งยาดมยาหม่องพัดบี้ให้ทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ
แม่นครับมันแดดร้อนเนาะ
อืมนี่ฮะ
เออกีฬากลางแจ้งก็ต้องทำใจแหน่จักหน่อยครับ
ครับอ่าแล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยเห็นไหมไม่ใส่รองเท้าคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่เด็กไม่มีนะ
บ่มัก
บ่มัก
เด็กน้อยบ่มักใส่
มันบ่ถนัด
ครับ
นี่ครับถ้วยรางวัลเห็นป่ะครับคุณผู้ชมครับ
แล่นบ่คล่อง
โอ
ป๊าด บัก้งามนะครับ
ดีเห็นไหมนี่นักกีฬาและก็นักกองเชียร์ได้มาเชียร์เพื่อนๆนะครับ
อืม เยาวชนเด็กเล็กเด็กใหญ่
สร้างสีสันแล้วก็เป็นโอ้ร้อยสามสิบห้าทีม
หลายขนาดครับ
เต็มสนามอ่ะ
เทื่อแรกเดะนี่
ทั้งแรกครับ แล้วก็ท่านดรบุญมากับทางท่านสุจินต์พิทักษ์นะครับ อุปนายกสมาคมกีฬาและก็กีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพิ่นบอกว่าต้องเสริมต้องส่งเสริมกันต่อไป
ครับ
อืมเพราะว่าเป็นกีฬาครั้งแรกของประเทศไทยที่จะได้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครจัด บึงกาฬจัด
บึงกาฬจัดนะครับ ร้อยสามสิบห้า ทีมว่าซั่น
<laughs> ครับอ่า
โอ้นะ โอ้ย เรียงแถวกันหลายสายอยู่
นี่ก็คือท่านดรบุญมาพันดวงครับ
ครับ
ไปเป็นประธานจัดนะครับ ประธานเปิดงาน
สินค้าดีมีคุณภาพ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียวสำหรับท่านที่รักสุขภาพ ดื่มทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี มั่นใจได้กับน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียว